กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เทิดพระเกียรติระดับประเทศ รัฐมนตรียุคลเผยสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์สามารถฝากถอนเงินได้ตามปกติวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ กระทรวงพาณิชย์ยืนยันจะดำเนินการประมูลขายข้าวในสต็อกด้วยความโปร่งใสโดยมีภาคเอกชนร่วมประมูลซื้อข้าวจำนวนห้าราย สหรัฐอเมริกานำเข้าข้าวไทยสูงเป็นอันดับหนึ่งกว่าร้อยละแปดสิบเป็นข้าวหอมมะลิโดยจากกระแสความนิยมอาหารไทยที่เพิ่มมากขึ้น เครือข่ายเกษตรกรภาคเหนือชุมนุมหน้าศาลากลางอุทัยธานีเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาหนี้สิน อาจารย์สาขาประมงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายพบปลาปักเป้าบึงพันธุ์ใหม่ถือเป็นชนิดที่หกที่พบในลุ่มน้ำโขง เชิญเลือกซื้อสินค้าอตกในงานมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพอตกจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งถึงสี่ สิงหาคมนี้ และไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องเลือกพันธุ์ข้าวปลอดเพลี้ยสร้างผลผลิตคุณภาพ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชั่วโมงเกษตรค่ะวันนี้กลับมาพบกับดิฉันวิภาพันธ์ ไวทยะวานิกุลเช่นเคยนะคะก็มีเรื่องราวมากมายที่จะมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะแล้วก็ขอย้ำช่องทางในการรับชมรายการของเรากันก่อนค่ะที่ MOAC TV แห่งนี้แหละนะคะและอีกหนึ่งช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ที วี ดอท คอม นะคะก็สามารถที่จะรับชมรายการสดๆของเราได้เลยนะคะวันนี้ค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องดีๆกันก่อนเลยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้เปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เพื่อเทิดพระเกียรติระดับประเทศค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เพื่อเทิดพระเกียรติระดับประเทศเนื่องในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยมีรองศาสตราจารย์ดรโภคินพลกุลที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนางทิติมาฉายแสงที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นางพันพิมลชัญญานุวัฒน์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกษตรกรจากจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงกว่า หนึ่งหมื่น คนได้เข้าร่วมโครงการที่วัดสมานรัตนารามตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณยุคนบอกว่าเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เพื่อเทิดพระเกียรติระดับประเทศในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้กำหนดให้จังหวัดฉะเชิงเทราอุบลราชธานี ตรังและพิจิตรเป็นจังหวัดตัวแทนในภูมิภาคเปิดงานเทิดพระเกียรติระดับประเทศ สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบด้วยการเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นิทรรศการเทิดพระเกียรติการลงนามถวายพระพรกิจกรรมสนับสนุนสายใยรักแห่งครอบครัวการฝึกอาชีพนิทรรศการส่งเสริมการเกษตรนิทรรศการการแก้ไขปัญหาในพื้นที่การประกวดผลผลิตทางการเกษตรการแข่งขันต่างๆการจำหน่ายสินค้าคุณภาพจากวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มเกษตรกร นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาให้บริการในการแก้ปัญหาและให้บริการความรู้แก่เกษตรกรทั้งด้านดินพืชปศุสัตว์ประมงสหกรณ์บัญชีกฎหมายอุปกรณ์เครื่องมือองค์ความรู้ด้านการเกษตรมาให้บริการด้วยเพื่อให้เกษตรกรสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไปกันที่จังหวัดตรังกันบ้างนะคะที่นั่นก็ได้มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ที่โรงเรียนตรังรังสฤษจังหวัดตรังนะคะคุณชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยมีนายอมรเศรษฐ์สุวรรณมาศปลัดจังหวัดตรังกล่าวต้อนรับและนายนำชัยพรหมมีชัยรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวรายงาน ซึ่งภายในงานนะคะจัดให้มีนิทรรศการเทิดพระเกียรตินิทรรศการโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนิทรรศการส่งเสริมการเกษตรนิทรรศการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ต่างๆการเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ตลอดจนการฝึกอาชีพให้ผู้ที่สนใจที่สำคัญภายในงานยังมีการประกวดแข่งขันและกิจกรรมบันเทิงให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานรวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนสินค้าคุณภาพดีจากเกษตรกรผู้ผลิตสินค้าโดยตรง ส่วนที่บูธของสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังนะคะคุณชัยฤทธิ์ถ่ายย้วนนายกสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังพร้อมตัวแทนชาวสวนปาล์มน้ำมันกว่าสิบคนก็ได้เข้ายื่นหนังสือถึงคุณชวลิตเพื่อเรียกร้องให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แก้ไขปัญหาราคาผลผลิตปาล์มน้ำมันตกต่ำโดยได้ยื่นสามข้อเรียกร้องก็คือราคาปาล์มน้ำมันไม่ควรต่ำกว่า สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมและขั้นตอนในการดำเนินงานก็ไม่ควรยุ่งยากและซับซ้อน และให้ใช้แนวทางในการจัดการเหมือนโครงการรับจำนำข้าว คือคณะกรรมการน้อยชุด ต้นทุนการจัดทำต่ำ เนื่องจากเกษตรกรมีหลักฐานชัดเจนในการปลูกปาล์มน้ำมัน เพราะเป็นพืชยืนต้น ยิ่งมีทะเบียนเกษตรกรทำให้ยากที่จะสวมสิทธิ์กันได้ สามารถตรวจสอบได้ง่าย และสุดท้ายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ควรใช้บุคลากรที่มีอยู่แล้วเป็นจำนวนมากในระดับจังหวัด อำเภอและตำบล ให้เกิดประสิทธิภาพ รวมทั้งเกษตรอาสาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ทางด้านของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้รับหนังสือพร้อมทั้งรับปากว่าจะนำปัญหาความเดือดร้อนของชาวสวนปาล์มเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขปัญหาราคาปาล์มน้ำมันไม่ต่ำกว่า สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดราชบุรีเลยนะคะที่นั่นก็ได้มีการจัดโครงการคลินิกเคลื่อนที่เหมือนกันค่ะโดยมีการจัดเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่นะคะโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ นายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารณศาลาอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีซึ่งจัดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีโดยการนำคลินิกเกษตรมาให้บริการแก่เกษตรกรและประชาชนอาทิคลินิกดินคลินิกข้าวคลินิกพืชคลินิกปศุสัตว์คลินิกประมงคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกกฎหมายคลินิกเกษตรและสหกรณ์มาให้บริการโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจัดนิทรรศการด้านการเกษตรนิทรรศการสายใยรักแห่งครอบครัวโดยภายในงานยังมีการจับคูปองมอบแพะให้กับผู้โชคดีจำนวนแปดตัวด้วยซึ่งมีเกษตรกรและประชาชนให้ความสนใจมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ และก็ไปต่อกันที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะที่นั่นก็มีโครงการคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะโดยจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะโดยมีการบูรณาการนะคะร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพื่อออกให้บริการประชาชนด้วยค่ะ นายไพศาลสำราญทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะได้เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ที่เทศบาลตำบลดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร โดยเป็นการออกหน่วยบริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตการเกษตรได้อย่างรวดเร็วครบถ้วนทุกด้านในคราวเดียวกันและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการในจังหวัดสมุทรสาครเพื่อพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน กิจกรรมในงานนะคะก็จะประกอบไปด้วยการเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ กิจกรรมสนับสนุนโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว นิทรรศการ การสาธิตการฝึกอาชีพ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน และองค์กรเกษตรกรของจังหวัดสมุทรสาคร ยังมีการมอบทุนการศึกษาจำนวน หกสิบห้า ทุน ที่ได้รับการสนับสนุน จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาคร พัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่หกสิบ และผู้มีจิตกุศลค่ะ รวมทั้งยังได้มีการมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อย ชุด ที่ได้รับการสนับสนุนจากเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร และเทศบาลตำบลดอนไก่ดีด้วย นอกจากนี้นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครยังได้ร่วมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าค่ะ ปัญหาของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นะคะ เห็นว่าจะสามารถเบิกถอนและก็ฝากได้แล้วในวันที่หนึ่งสิงหาคม เป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
กระชายดำ สรรพคุณของกระชายดำที่ได้รับการกล่าวขานมากก็คือ สรรพคุณเพิ่มพลังทางเพศ หรือแก้โรคกามตายด้าน เนื่องจากฤทธิ์ของกระชายดำจะไปบำรุงกำลัง เพิ่มฮอร์โมนให้หนุ่มๆ ทำให้สมรรถภาพทางเพศเพิ่มขึ้น กระชายดำยังมีสรรพคุณมากมาย ทั้งบำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง เป็นยาเจริญอาหาร และบำรุงธาตุ แก้หัวใจสั่นหวิว แก้ลมวิงเวียนแน่นหน้าอก แผลในปาก ช่วยให้โลหิตหมุนเวียนดีขึ้น ผิวพรรณผ่องใส ขับปัสสาวะ แก้โรคกระเพาะ กระชายดำเลยถูกขนานนามว่าเป็นโสมไทย ซึ่งคนนิยมปลูกมากจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดเลยทีเดียว